สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลุ่มพวกผมกลุ่ม5ฉ่อยนะครับสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ 1. นายพัฒนาดนัยอินสวนนะครับรหัส006ครับ
ครับผมนายวรกมลสมจริงรหัสนักศึกษา 016 ครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวอันดามันอินทรเสนีรหัสนักศึกษา 020 ค่ะ
สวัสดีครับกระผมนายณัฐวุฒิด้วงทองรหัสนักศึกษา 023 ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิพรปานศรีรหัส 026 ค่ะ
ครับที่เราจะมาร้องเพลงฉ่อยนะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับการขับเคลื่อนทางการศึกษา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนครับ3 4
เอ้ยชาเอ้ย
เศรษฐกิจพอเพียงอยู่อย่างเพียงพอ ตามคำสอนของพ่อส่งให้มา
นำหลักสามห่วงควบคู่กับสองเงื่อนไข พอดีพอมีพอใช้ นี่แหละไงคำสอนของพ่อ
รอบรู้มีคุณธรรมสอนเด็กไทยนั้นให้รู้คิด ไม่หลงคิดผิดใจฟุ่มเฟือย
คำหนึ่งถึงสี่มิติเลือกใช้ที่มีให้คุ้มค่า รักความเป็นไทยรักษาไว้ให้ลูกหลาน
รู้รักสามัคคีสร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัว วางแผนอย่างรอบคอบเพื่อทางเลือกสำรองไว้
ต่อมาคำนึงถึง ต่อมาคำนึงถึงนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้สามศาสตร์หนึ่งศาสตร์พระราชาจงจำได้
ทำตามลำดับขั้นไม่ติดตำราวิชาการทำยากให้เป็นง่ายจึงเป็นหลักคิดสำคัญที่สุด
ซื่อสัตย์สุจริตมานะภาคเพียรอดทน สู่ศาสตร์สากล มุ่งมั่นพัฒนาชาติไทย
ศาสตร์สองศาสตร์ภูมิปัญญานำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ สอดคล้องวิชาการเพื่อพัฒนาสังคมของเรา
ศาสตร์สามศาสตร์สากลนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาให้รู้จักสู่ระดับนานาชาติต่อไป
เป้าหมายที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ยั่งยืนเพื่อนำมาใช้สถานศึกษา เป็นเครื่องมือการเรียนรู้สู่ความเจริญก้าวหน้าในอนาคต
บูรณาการในชั้นเรียน พัฒนาการอย่างเป็นระบบ เกี่ยวกับของครูนักเรียนจะระบบการเรียนรู้ให้เข้าใจ
กิจกรรมของโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนอยู่อย่างพอดี ประเมินคุณลักษณะนิสัย ประเมินคุณลักษณะนิสัยสุดท้ายคือสร้างเครือข่ายโรงเรียน
ขยายสู่ภายนอกโรงเรียน ขยายสู่ภายนอกโรงเรียน ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำไทยเจริญ
ขับเคลื่อนการศึกษา ขับเคลื่อนการศึกษาพัฒนาคนให้ได้ก้าวเดิน
สังคมมั่นคงและยั่งยืนสู่ความก้าวหน้าที่ก้าวไกล เอชา เอชา ชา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 น้อยแน่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ